มา
เริ่มใหม่
แล้วค่ะ
เดี๋ยวขอดูสภาพ
มีไหมเนี่ยอยู่ดอกตัวนึงอัน ซับแบบเด็ดที่ให้สามีดอกเพราะว่าเบิ่งเองค่าแต่ลงคลิป
โอ้ มันตัวไม่เท่ากันนะหน้าตาหน้าแต่
มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่
อ้าวตัวนี้นะใหญ่นี่ ถ้าเป็นของค่อยค่อยสิจองตัวนี้เด้อ
ได้
โอ้ยตัวใหญ่เปลี่ยนให้น่ะเสริมเลยเด้อ
ป้าตัวนี้มางามใช่ปะผู้ใดย่างหน้าตาย่างบ่
แม่
แม่น
เอ้ย
โอ้
คือคนบ่
ยเหลืองไอ้โอย
คือคน
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเนาะคนงาม
คือคนย่าง
เพิ่นในซุมื้อนี่เพิ่นมีคลิปปังเด้อเพิ่นเด้อ
แมน
มื้อนี้
อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมอะไรนะกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเอาบอกให้คนขี้นกกันนะ
ฝากช่องแม่ต่ายกกอกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้อย
มีคอมเมนต์หนึ่งบอก มีคอมเมนต์หนึ่งในช่องผมบอกน้าต่ายอ้อนอีกแล้ว
เออ
FC บอก เอาฝากช่องน้าแต่ด้วยนะครับช่องน้าแต่
ฝากช่องนาแต่
จะ130,000แล้วนะน้าแต่
มาส่งอะไรไปให้เขา
FC นะแต่เยอะกว่าย่าอีกเนาะแสน 130,000แล้ว
140,000 140,000
เด้อ
ดูไปนั่นแหละคนมันเป็นไอ้ยอด sub เก่า
sub เก่าบ่
มียอด sub เก่าอะไร
sub อาวุโส
sub อาวุโส
มันเปิดช่อง YouTube มานานแล้ว
อ๋อตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ปุ้นเหรอเนาะ
คนที่กด subscribe ก็
อ๋อ
ลมหายใจจากไปก็หลายแล้วครับ
น้าฝน
เหลือไว้แต่ของห้อยความยอด subscribe ไว้
อ๋อ
ก็คิดฮอดคิดถึงกับบ่ยอมลบช่อง YouTube
อ๋อ แต่เหิงแต่ดูแล้วเนาะนาแต่เนาะ
เป็นมุกน้าแต่เล่น
ไอ้นั่น
ฝากช่องน้าแต่ด้วย
อันนั้นแต่ฝากช่องแม่ฝากช่องกับ
เออบ่ละ
ไม่ต้องฝากแล้ว
ก็สิเห็นกันอยู่ละ
ขึ้น
เห็นกันอยู่แล้ว
ขึ้นนี่ มันแล้วแต่ฟ้าแต่ฝนเด้
โอ้
แล้วแต่ฟ้าแต่ฝนกัน
ไม่แต่ตอนนี้นะ FC รอของน้าแต่เด้ง
ถ้าฝน
ถ้าเด้งมาเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เป็นโชคดีของน้าต่ายเลยเด้
ผมสังเกตยอดเลยกดไลค์อ่ะตอนเด้งเข้าแล้วเป็นร้อยเลยเด้ง
เหรอ
ถ้าเกิดว่า
เหรอ
ถ้าเกิดว่ามัน
เอาย่านี่แล้วสิฝากช่องเด้อจ้าเด้อ
ย่าฝากช่องไหม
ค่ะขอฝากช่องด้วยนะคะช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ก็ช่อง เออันช่องอาชีแฟมิลี่แล้วก็ช่อง ANN กกอกไว้สามผู้เด้อนะแต่เด้อ
เอาใหม่เอาใหม่
ทั้งลูก
อันหนึ่งนะอันแม่ <laughs> ย่าอาชีกกอก
โอเค
อาชีแฟมิลี่แล้วก็ ANN กกอกลูกสาวหล่าจ้าเป็นแอดมินให้ป้าแตนจ้า
จะเปิดธนาคาร
สามช่อง
มีหมองฝากเงินมาฝากเด้อ คนมีเงินหลายเด้อ
แต่สำหรับของน้าต่ายนะคะ ฝากช่องของน้าต่ายกกอกช่องเดียวก็พอนะคะ ฝากช่องกกน้าต่ายกกอกช่องเดียวก็พอนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจซอกหลืบไหนก็ได้นะคะ ขอให้มีที่อยู่เล็กๆน้อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
งานนะ
โอ้ หน้าตายอ้อนจ้า
แต่บอกขนลุกนะครับเนี่ยคำ
ขนลุก ขนลุก
คำว่า
คลิปขนลุก
นี่นะคะ
เขาบ่ลงสามมือ
ไว้จังไหนก็
นะข้ามอนี่เขาบ่ลงสามมือ
หวานบ่นะแต่หวานโพดบ่จ้า
ธนาคารมาขาย
ย่ายกว่าเฝ้าโอ่งดูได้เด้อ มันมีใหม่ตัวหนึ่ง
อันนี้จะให้
เดี๋ยวสิรับผิดชอบ
ตาชาญจะมาเอาไปให้ส่งลูกค้าบอก
เดี๋ยวจะให้นะ
เดี๋ยว
ให้
มีใครบ้างฝน
เดี๋ยวเดลิเวอรี่จะไปส่งให้
คือไม่เห็นเขียนใส่ฝามันเลยนะ
น้าแตไปส่งเองเหรอ
มีใครบ้าง
สุกตอนที่น้าแตไป
ไม่รู้ เอ้ย มีออเดอร์ไหม
นั่นแหละ แตไปส่งกับถ่ายไปส่งก็น้าแตก็
บอกว่าได้ไปส่ง
ไม่ใช่นะคะ จ่ายอาจจะกลับก่อน บางทีแบบอยากได้คลิปปังให้น้าแตไปส่งมืดๆค่ำๆแบบนี้ ลูกค้ารอได้
มันไม่เห็นเย็น
ถ้าเป็นน้าแตไปส่งลูกค้ารอได้
น้าแตกับน้าต่ายไปเลย
เพราะว่ามันไม่เห็นเขียนในฝาน่ะนะ ก็เลยบอกว่าไม่มาของใคร
ยัง ยัง ยัง
บ่
แล้วก็มีที่มันสุกทีหลัง
เออ จะบอก
ที่สุกทีหลัง
ส่งไปต่างประเทศกล่องหนึ่ง
ที่สุกทีหลังคือรอออเดอร์ที่เขียนไว้
โอเค
ยัง ยัง
ที่เขาเขียนชื่อไว้ไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้เอาไปสักกล่อง
ครับ อันนี้จะลองส่งต่างจังหวัดดูนะครับ
ส่งต่างจังหวัด
จะเจาะรูระบายอากาศ
สุกไหมครับเนี่ย
สุกแล้ว สุกแล้ว
เอาเพิ่นไปอุ่น
แล้วเฮาสิเจาะรูป่ะนะแต่ โอ้ เป็นตัวไปเลย
เจาะรูแล้วก็
แช่แข็ง
ใส่กล่อง
ทดลอง
แช่แข็งไหม
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
อันที่จริงมันก็เคยส่งอยู่นะครับ
อ๋อ ต่างจังหวัดบ่เนี่ย
บอกลูกค้าว่าอยากให้เอาไปเวฟเอา ไปเวฟเอา
อ๋อ เวฟเอา 2 วันก็ถึงเนาะ
ถ้าเป็นเมนหลักมันส่งช้าหรือเร็วมันขึ้นอยู่กับว่าจุดรับสินค้าน่ะมันอยู่จุดกระจายสินค้าไหม ถ้าเราอยู่ใกล้จุดกระจายสินค้าเราจะได้ของเร็ว
อ๋อ
แต่ว่าบางหม่องเขาอยู่อำเภอพุ่นก็โอ้ ฝากรถสองแถวปีครับ
แม่น
3 มื้อก็บ่ฮอด
มันแล้วแต่พื้นที่
แม่น แล้วแต่พื้นที่ อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทไหน ไม่เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวกับพื้นที่
เกี่ยวกับพื้นที่นะ
ถ้าที่ขายของมานี่เกี่ยวกับพื้นที่
ยาย ยาย อันเป็นหมู
โอเคนะครับ
ไข่แน่อยู่
คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเดินทางมาเล่นกับน้าแต
ปลอดภัยครับผม
ครับผม
เดินทางปลอดภัย
ไปอุดรก็บ่ไกล
อุดรพี่แล้ว
เที่ยวดูพี่
ถนนมันสี่เลนน่ะเนาะ
เที่ยวดูจนชินแล้วไหม
อันนั้นแล้วบ่ บ่ไกล
โอ้ สมเด็จสามหมอนี่ไหม
โอ้ ไปทั้งที่ ไปทั้งที่
เนี่ยครับ
แผ่บุ่ง
ลงไปห้วยเพิ่งนี่
โอ้
ต้องใช้แผ่บุ่ง
บ่
ยายที่มีคนติดตามเยอะเท่าไหร่แล้ว
ต้องใช้สิ
60,000 เท่าไหร่นะ 60,000
ครึ่งแสนนะ
ผู้ลางคนเขาเฮ็ดคลิปดี
60,000 60,000 60,000 68,000 บ่ ย่านะ 68,000 จ้ะ ก็อย่าให้ 70,000 ไวๆ
ยัง
น้าต่ายเท่าไหร่จ๊ะ
50,000 กว่าแล้วค่ะ
จะเอา จะได้รำกับย่าเนี่ยนี่ เพราะว่าย่าบน ย่าบนไว้ตอนแรกว่าให้น้าต่าย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าน้าต่าย ย่าพาไปบน น้าต่ายนะไม่ได้พูดอะไร แต่ย่าพูดเองว่า ให้ถึง 50,000 ซับแล้วย่าจะพามารำแก้บน
เดี๋ยวจะรำวันจันทร์
รำวันจันทร์
เตรียมพร้อมก่อน รำวันจันทร์เนาะ
รำวันจันทร์ พอดีเราจะหาพวงมาลัยก่อน
ย่า
จ๋า
ถ้าบนให้ยายถือลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไอ้สามใบ
ย่าจะรำทั้งบ้าน
6 3 18 โอ้ 18 ล้าน
ยายจะไปฟ้อนทั้งบ้านเลย
จ้า ลูกสาวหล่าเจ้าก็สิฟ้อนบ่
ฟ้อนเลยจ้า
อันดับแรก อันดับแรก ยายซื้อหรือเปล่า
ลอตเตอรี่
เอาก็บอกเนาะ ก็เข้าฝันเนาะ
เข้าฝันเนาะ บอกเนาะ บอกเนาะ
เออ
ถ้าได้เนาะ
ใช่
จ้า ใช่ ใช่ ใช่
จะซื้อ
ให้ฝันว่าให้โดนจิตโดนใจให้ซื้อใบนี้
ใช่ ถ้าโดนนะ
ถ้าโดน
จะไปฟ้อน
ถ้าบุญเรามี ถ้าบุญเรามีเนี่ยเราจะอยากซื้อเลยนะ
ใช่ ใช่
ถ้าเราจะซื้อ เอาปิ้นหลังมา บ่ต้องปิ้นหน้าดอกอีหลา ข่อยหลีกอยู่
บ่ออกกล้องเนาะ
จ้า ข่อยหลีกอยู่ ข่อยหลีกอยู่
ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ทั้งสามใบ จักสามใบ
ที่ข้างหน้าเพิ่นแล้ว
จะไปฟ้อนทั้งบ้านเลย
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่ค่อยงาม
นั่นนะ
บ่แม่น บ่แม่น เพิ่นอันนั้น
งามงามงาม
บ่เห็นดอก ข่อยอันนี้อยู่ ข่อยก็เอาขึ้นสูงๆ ผู้เห็น เห็นเท่าอันยายสมควรจ้ะ
ยายสมควร
แม่น ย่านดังกว่าเขา
เอ้ย มีการ
ย่านดังกว่าเขา
ย่านดังกว่าอีก
นี่บ่
ไม่บ่แน่แล้วถ้าเปิด
เปิดช่องเนาะ
แม่เอากระดาษมา
เพิ่นบ่ค่อยได้ออกไง
เปิดช่องเลย
ไม่ค่อยได้ออกคลิป
อยากให้น้าฝนก็เปิดช่อง
อาจจะพุ่ง
ทำงานได้ เพราะว่าไม่
แบบ ใครชอบคลิปนี้
แบบน้องก็ทำงานไปด้วย เปิดช่องไปด้วยก็ได้
ช่องน้าต่ายกกอก
เวลาออกงานไปปลูกต้นไม้ต้นตอกเลยนะ น้าฝน เอ้า เอาน้องแม่ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย
เออ นะ
เอาเห็นขับมื้อนี้ละ บ่เก่งเด้
โอ้ย เขาสิเป็น เขาเป็นเลย
คราวเดียวเนาะ
เอ้า โอ้ สดิ้งนี่
ครบ 8 นาทีแล้วบ่
สดิ้ง
ครบแล้ว เอาหน้าจ่าเอ็มนี่แหละ ค่ะ โอ้ย